สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามา ดูบอนประกวดนะคะ นี่นะคะ ตู้นี้เป็นบอนที่ตั้งฟอร์มไว้ประกวดนะคะ บอนที่เราตั้งฟอร์มไว้ประกวดนี้ จะตั้งตั้งแต่บอนเริ่มเต็มกระถาง4นะคะ กระถาง4นิ้วนะคะ แล้วก็จะเอามาคัดเลือกกันอีกทีว่าบอนรูปทรงใบกว้างๆใหญ่ๆ ก็จะเอามาใส่ กระถาง9นิ้วนะคะ ส่วนบอนที่ใบเล็กๆไม่ค่อยโตมากก็จะเป็น กระถาง8นิ้วแล้วก็7นิ้ว6นิ้วตามลำดับนะคะ นี่เลยนะคะ เราจะพาไปดูนะคะ นี่ต้นแรกเลยคือ เป็น ดารานพรัตน์นะคะ เป็นไม้ตัวหนึ่งที่สนามประกวดไหนก็ต้องมีนะคะดารานพรัตน์ค่ะ นี่นะคะ ต้นต่อไปต้นนี้คือ ปราสาทเพชรนะคะ ปราสาทเพชรต้นนี้ป้ายสวยมากเลยนะคะ ต้นต่อไปค่ะศิลาหุ้มทองนะคะ ต้นนี้อยู่ในกระถาง9นะคะ ดูนะคะโตเร็วมาก เต็มกระถาง9แล้วนะคะ ต้นต่อไปเป็นธิดาแม่กองค่ะตัวนี้ก็เป็นบอนประกวดนะคะใบเยอะใบสวยค่ะ นี่เลยนะคะ ต้นนั้นคือ ต้นนี้นี่นะคะดู ต้นนี้คือมณีล้อมเพชรแผงนะคะ ด่างสวยแบบนี้เลยนะคะ ลักษณะเด่นของเขาเลยก็คือด่างสวย แล้วก็ ใบเยอะนะคะเป็นฟอร์มพุ่ม บอนที่เราจะเอามาตั้งฟอร์มประกวดนะคะ เราก็จะตั้ง ห่างไว้ประมาณนี้เลยนะคะ ต้นนี้เป็น ปราสาททองค่ะ ตอนแรกก็จะตั้งฟอร์มประกวดนะคะ แต่ว่าใบเลี้ยงเขาได้ทิ้งไปแล้วเนาะใบรากนะคะ ทิ้งไปแล้วอย่างนี้ก็คือไม่ได้นะคะ ก็คือบอนที่เราตั้งฟอร์มประกวดไว้เนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกต้นนะคะ ไม่ใช่ว่าตั้งกี่กระถางเราจะได้ ไม่ใช่นะคะต้องมาคัดเลือกกันอีกทีนึงว่าเมื่อถึงเวลาแล้วจะได้หรือเปล่าใบเยอะไหม มีตำหนิไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือเศรษฐีเงินล้านเนี่ยนะคะตัวนี้กำลังฟอร์มสวยค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือปราสาททองด่างนะคะ นี่นะคะ กำลังสวยเลยค่ะ ตัวนี้เป็นใบหอกนะคะ ก็กำลังดูอยู่ว่าจะได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ ไม่ต้องเอาไป นี่นะคะ ต้นไหนที่ฟอร์มดูแล้วใบเยอะน่าจะได้ก็คือ เราจะเอามาใส่กระถางตั้งฟอร์มไว้แบบนี้เลยนะคะ เรื่องดินก็ต้องพิถีพิถันกว่าต้นไม้ต้นอื่นๆที่เราทำขายนะคะ มาค่ะ เราจะพามาดูอีกตู้หนึ่งนะคะ นี่นะคะ อีกตู้หนึ่งของเรา นี่นะคะ อันนี้เป็นดารานพรัตน์ป้ายเขียวนะคะ แต่ป้ายไม่เยอะนะคะ รอดูฟอร์มก่อน อันนี้ก็คือตั้งดูฟอร์มเหมือนกันนะคะ นี่กระถาง6ก็จะเป็น หลวงพ่อพูนค่ะ ก็ลองดูอยู่ว่า จะประกวดได้ไหม เป็นประเภทใบไผ่นะคะ นี่เลย ใบไผ่ใบหอกแล้วก็ตั้งไว้ นิดหน่อยนะคะ ไม่ได้เยอะ เพราะว่าหาฟอร์มยาก แล้วก็จะมีของขวัญค่ะ ของขวัญก็เป็นไม้ประกวดเหมือนกัน แต่ก็เป็นไม้ที่เลี้ยงยากตัวหนึ่งเลย นี่นะคะ อันนี้คือปราสาทเพชรเรารวมกอไว้นะคะ นี่ค่ะ ทำฟอร์มกอเผื่อได้ประกวดฟอร์มกอนะคะ นี่นะคะ ตู้นี้น่าจะเจอแดดส่องบ้างก็เลยน่ะ บางต้นก็ใบเสียแล้วเห็นไหมคะ นี่คือเก้าทับเนี่ยใบนั้นเสียแล้ว อันนั้นคือ ธิดาแม่กองนะคะ ต้นด้านขวามือใบล่างเสียนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ การตั้งฟอร์มประกวดนี่คือต้องตั้งไว้หลายๆต้นนะคะ เพื่อที่เราจะมาเลือกอีกทีนึงว่าต้นไหนจะไปได้ เราถึงจะ ยกไปประกวดค่ะ ต้องเป็นต้นที่สวยที่สุดแล้วก็ดีที่สุดสำหรับในสายตาเรานะคะ การประกวดนี่ก็จะมีหลายประเภท มีอย่างดารานพรัตน์นี่ก็เป็นประเภทใบยาวนะคะ ถ้าจะไปเข้าประเภท บอนด่างเนี่ยต้องด่างสวยๆนะคะ ถึงจะได้ แล้วก็ ถ้าเป็น ธิดาแม่กองนะคะ ก็คือประเภทใบไทยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ค่ะ วันนี้คลิปสำหรับการตั้งฟอร์มไม้ประกวดนะคะ วันนี้ก็ขอให้พาชมมาดู2ตู้นะคะ แต่จริงๆที่สวนเราเนี่ยไม่ได้ตั้งฟอร์มประกวดแค่2ตู้นะคะ ไม้ประกวดเราอ่ะมีเป็น10ตู้ แต่ว่าวันนี้ก็ใกล้มืดแล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพาไปดูตู้ที่เหลือนะคะ อันนี้ก็เป็นเริ่มต้นของการตั้งฟอร์มประกวดนะคะ เผื่อใครอยากจะลองตั้งฟอร์มประกวดบ้าง เวลามีงานประกวดไม่จำเป็นต้องเป็นสวนบอนสีนะคะ เราเลี้ยงบอนสีที่บ้าน เราเลี้ยงเพื่อไปประกวดก็ได้เหมือนกันค่ะ คือเขาไม่จำกัด เราสามารถลงประกวดได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ใคร ข้องใจเรื่องอะไรหรือว่าอยากสอบถามเรื่องอะไรก็สามารถโทรมาได้นะคะ ตามเบอร์ด้านล่างเลยค่ะ คลิปต่อไปเดี๋ยวเราพาไปดูบอนประกวด แบบอื่นๆบ้างนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ